มารอบดึกครับ ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ ประมาณจักทุ่มแม่แอน 5 ทุ่มเกือบ6 ทุ่มเนาะ นะครับ พอดีนานัดกับนาแนนเพิ่น มาแต่สารคามมายามนะครับน้องสาวแม่แอนครับ มายามใดก็ต้อง เข้าเลือดทุกเทื่อนะครับผม บ่ทันได้นอนบ่ทันได้นอนพี่น้องครับ มีเนื้อสลับย่างด้วยครับเนื้อสลับย่างครับแล้วก็เนื้อสลับลาบครับลาบนะครับผมแล้วก็ มีเครื่องในนำนะครับผมสูตร สารคามครับนานัดเพิ่นสิเฮ็ดสู่กินเด้อเดี๋ยวสิ พาพี่น้องเบิ่งว่า วิธีการกิน เนื้อทางสารคามเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินแหน่นะครับผมสิคือไทยอุบลเฮาบ่นะครับ
เออตัวอีกอย่างหนึ่งตัวผู้เนาะ
อ่ะใกล้แล้วเด้อครับใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อีสานเขาว่าจำจุนะครับม้วนนี้ก็สิเป็นจำจุนะครับส่วน ม้วนนี้เนื้อติดซี่โครงก็สิเป็นย่างนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับตัวนี้เสี่ยนัดเพิ่นสิจัดการนะครับผมสำหรับ ซอยจุแล้วก็ คั่วน้ำปลา คั่วน้ำปลาสูตรสารคามนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ
มาอย่างเดียว โอ้ ข้างในมันนี่อัดปิด
พอดีเป็นบ่แม่น โอ้แบบนี้พอดีเลย
ตับ กระเพาะ
พอดีพอดีครับพอดีทั้งในฉ่ำๆครับ อันนี้คือเนื้อ ติดซี่โครงครับเพิ่นเลาะให้สดๆเลย เพราะว่าเราไปซื้ออยู่เขียงครับไปซื้ออยู่โรงเชือดเลยครับโรงเชือด นะครับโอ้แบบดีเลย
เอาไปเป็นยังไงต้อง
พอดีพอดีพอดี
ใกล้สิแล้วแล้ว
พอดีพอดี
ก็ใกล้สิแล้วแล้วดิเขาขายเต้นอยู่
มาพี่น้องมาครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ
เสียเนื้อเสียขา
นาแน่นกับนานัดเพิ่นเลี้ยงครับ จากสารคามนะครับจากทางแก่ดำครับ
บัวเขาซื้อ เขาไปซื้อลายเด้อมอไซค์ออกไปก่อน
ไปอันขั่ว แต่เราสิเฮ็ด ว่ามาเฮ็ดแบ่งสีนกัน เอาไว้ตากแห้ง น้ำมันนะคันมีแนวมาแล้วนะตุนมื้อเช้า แนวล่นนะ โอ้
อันนี้คือเพียเด้อครับจะเอาไปอุ่นก่อนครับเอาไปต้มน้ำร้อนลวกน้ำร้อนให้สุกซะก่อนนะครับผมบางคนก็ แก้ใส่หม้อคั่วเอาเลยแต่ว่าเสี่ยนัดก็เอาแบบง่ายๆนะครับผมเอาลงเบิดพวงเลยนะครับโดยต้มน้ำร้อนครับถือว่าสุกครับถือว่าสุกนะครับผม คือการเฮ็ดแจ่วนะครับ จะเฮ็ดแจ่วเด้อบัดนี้เด้อ ในนี้ก็จะมีพริกผง มีพริกผงมีข้าวคั่วครับมีชูรสนะครับผม เพียงแต่ว่าเราเอาเพียลงคนครับเอาเพียลงคน นะครับ
เอามีดอันนี้ที่
เป็นเพียนะครับ อีสานเราก็เอิ้น ไส้อ่อนไส้อ่อนขี้อ่อนล่ะนะครับผม <laughs> เอาทำให้สุกนะครับมันจะมีรสชาติขมๆนะครับมีรสชาติขมๆนะครับผม เอาเบิ่งสูตรสารคามครับสูตรสารคามสูตรแกดำ ครับสูตรแกดำสูตรแกดำนะครับ
เพีย
คักหลาย
อันนี้อัน
ใส่ใหญ่งัวตัวใหญ่
สลับจำจุนะครับสลับจำจุ มันต้องมีเพียครับต้องมีเพียนะครับมันจะมีรสชาติขม เขาเอิ้นว่าขมอำลำนะครับ <laughs> ขมอำลำ
อ่อน
เพียอ่อนเพียอ่อนสุกแล้วนะครับเห็นบ่ควันออกมาเลยครับสุกแล้วสุกแล้ว ครับผม คักล่ะ พริกผงข้าวคั่วชูรสนะครับผม ถ้ามีใบมะกรูดก็ซอยใบมะกรูดลงครับหรือว่าหอมต้นหอมต้นหอมสะแงะเฮานี่ล่ะนะครับผมแล้วแต่ ครับผักส่งผักชีก็ใส่ไปเพื่อให้มันหอมนะครับ แบบอัวตัวเลยโอ้แบบอัวตัวแบบอัวตัว ครับ เสี่ยนัดจะเติมน้ำปลา อ้อคักแล้วบัดนี้ เป็นไงซิมบ่เสี่ยนัด โอ้มีหอมนำ หอมนำ แต่งหน้าด้วยหอมครับหอม เทสเบิ่ง <laughs> เทสเบิ่ง
เอาแบบตุ๊บๆเลย
คือเมืองอุบลเป็นเมืองเนื้อแหละนะครับไปเอาอยู่เขียงเลยครับไปเอาอยู่โรงเชือดเขาเจ้าเลย นะครับ ไปเอาที่โรงเชือดเลยนะครับผม สมัยแต่กี้คันบ่มีบุญบ่ได้กิน มีบุญมีงานแต่งงานบวชจั่งได้กิน งัวควายก็หลายหลายเขาเจ้าบ่เฮ็ดกันครับ เขาเจ้าบ่ฆ่า เดี๋ยวนี้มีซุยามว่าแต่หาเงินทันบ่นะครับ <laughs> หาเงินทันบ่มีซุยาม ซุยามเอาโลดครับ โดยเฉพาะอุบลราชธานีเนี่ยครับสุดยอดเลยนะครับ โดยเฉพาะในตัวเมืองครับ หรือว่าสิเป็นต่างอำเภอก็ดีนะครับผม แต่กี้ต้องท่าบุญเดือนสี่ เทสนะครับ จั่งใด <laughs> แม่นบ่ <laughs> สุดยอด สุดยอด <laughs> มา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 พี่น้องมามา
ปานนี้บ่ได้ไงมาแต่ห้องแอร์ได้
มีแต่บักโม่ล่ะมันฮ้อนหนาวปานใดก็เปิดแม่ง
จานบ่เหมือนไงห้องแอร์ได้กูบ่ได้ไงห้องแอร์ได้แมวขาดก็บ่ได้
เออ
เออ
สุดยอดเลยอะ
เป็นไดน่ะแน่น
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแม่นบ่
มันแน่แน่แอนตัวนี้เนี่ยแซ่บ
อืม
คักหลาย
ตัวนี้มันนัวมันสิละลายในปากเลย อ่ะหยิบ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 